รุกไทย YNJ นะครับผม กับเกมเก่าเล่าใหม่นะครับ เชิญรับชมครับ สีขาวทิ่มเบี้ยสูง สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงใช้ม้าจับเพิ่ม สีขาวเอาเบี้ยมาผูก สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงขยับเบี้ยอีกตัว สีขาวขึ้นเบี้ยริม ฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นมา สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงกินโต้ตอบ จากนั้นสีขาวกินรุก สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวจึงเอาเรือจับม้า ม้าแดงถอยกลับมาที่เดิม สีขาวจึงเอาเรือจับเบี้ย สีแดงเอาเม็ดมาผูก สีขาวเอาเม็ดเข้าแลก สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน แต่สีแดงไม่เอาม้ากินนะครับ เดินเม็ด สีขาวจึงใช้เบี้ยกินเม็ด สีแดงเอาม้าขึ้นมา จากนั้นสีขาวขยับม้า สีแดงถอยโคน สีขาวเริ่มขยับโคนเข้ามารวมกันกลางกระดาน สีแดงก็ดันโคนขึ้นมาเช่นกัน สีขาวขยับโคนขึ้นมา สีแดงถอยม้ากลับไปก่อน สีขาวขยับโคน สีแดงใช้โคนขึ้นมายึดพื้นที่แทนม้า สีขาวพัฒนาโคน สีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีขาวเอาม้าเข้ามาร่วมจัดทัพ ฝั่งสีแดงขยับขุนไปหาเรือ สีขาวจึงดันโคนบุกแบบไม่รอช้า ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบขึ้นมา สีขาวครับจึงดันโคนขึ้นไป สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงใช้เรือไว้หลังม้า สีขาวใช้เรือกดขุน ขุนแดงขยับหลบ สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงขยับม้า สีแดงเดินม้าไปถามต่ออีกครั้ง สีขาวไม่แลกครับ เดินเรือมาผูก ฝั่งสีแดงจึงเดินม้าไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ เรือแดงตามมาไล่ คราวนี้สีขาวกินครับ สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวขยับม้าขึ้นมา สีแดงเดินม้าเช่นกัน สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงขยับขุนชิดม้า สีขาวจึงเริ่มกิน สีแดงกินเข้ามา สีขาวขยับม้าถอยลงมา สีแดงเอาม้ารุกคืบ สีขาวจึงเอาม้าจับเบี้ย เบี้ยแดงทิ่มไล่ สีขาวขยับหลบ สีแดงขยับตาม สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวถอยม้ากลับมา สีแดงกินโคน สีขาวใช้ม้ากินโคน สีแดงจึงเอาม้าไปกินเบี้ย จากนั้นสีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวขยับขุน สีแดงเดินขุนขึ้นมา สีขาวถอยม้า สีแดงเอาม้าเข้า สีขาวขยับขุน และเกมนี้จบลงด้วยการเสมอครับ